Triple Champ นะครับของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่เคยทำนะ ก็คือเคยทำได้กับบาซ่านะครับ และความสอดคล้องและความเป็นไปได้ที่ปีนี้แมนซิตี้อาจจะทำได้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจจะนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นการคาดเดาจาก สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ แต่ว่าสถิติเนี้ยเป๊ป น่าจะทำได้นะครับ แล้วมันมีปัจจัยหลายอย่างด้วย ซึ่งวันนี้โค้ชเตี้ยจะมา วิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมมันมีความสอดคล้องทำไมแมนซิตี้ปีนี้น่าจะได้นะครับ
ที่เรามาคุยกันเกี่ยวกับประเด็นของ triple แชมป์ของสโมสรแมนซิตี้ใช่ไหมผมว่าแมนซิตี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าที่เราทำไมมาถึงเกี่ยวโยงกับสโมสรบาร์เซโลนาของเป๊ปเมื่อก่อนเป๊ปทำบาซ่าได้5แชมป์
ครับ
ของ เขาเรียกว่า5แชมป์ของ บาซ่าตอนนั้นคือเป็นยุคทองของบาร์เซโลนาพอสมควร
ครับ
ในปี 2008 กับ 2009 ตอนนี้ครับเป๊ปได้มาคุมสโมสรแมนซิตี้ซึ่งแมนซิตี้เนี่ยเป็นสโมสรที่มีทรัพยากรตัวเลือกการใช้งานของนักเตะที่ถือว่าครบครันณปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
กับสถานการณ์โควิด -19 เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทีมหลายๆทีมเนี่ย
อืม
ต้อง rotation นักเตะพอสมควร
ครับ
เนื่องจากโปรแกรมทั้งยูฟ่าโปรแกรมในลีก
ครับ
ที่อัดแน่นพอสมควร ผมว่าเป๊ปเนี่ย เป็นกุนซือที่มีมาสมองเพชรแล้วก็ เขาคืออยากหมายมั่นปั้นมือ ให้แมนซิตี้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้เนื่องจากแมนซิตี้เป็นทีมวางในหลายปีละ ที่เขาว่าจะสามารถกวาดแชมป์พรีเมียร์ลีกกวาดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ก็ยังทำไม่ได้สักปี
ครับ
ก็ตกมาตายเกือบตลอดแต่เพราะว่าปีนี้เป็นปีอันดีที่สุดแล้วเนื่องจากฟอร์มทีมใหญ่ฟอร์มตก
ครับ
และแมนซิตี้ฟอร์มกำลังขาขึ้น
ครับ
และการ rotation นักเตะถือว่าดีพอสมควรและตัวจริงกับตัวสำรองสามารถทดแทนกันได้
ครับ ครับ
ผมคิดว่าเป็นส่วนสำคัญที่เป๊ปน่าจะ กวาด triple แชมป์ในปีนี้และก็เป็นคน แรกที่ทำ
ครับ
triple แชมป์
ได้สอง
ได้2ครั้งกับ2สโมสร
สโมสร ครับ
ผมคิดว่าเป๊ปเนี่ย น่าจะเป็นโอกาสดีที่สุดแต่ผมมีความเชื่อมั่นว่าในบรรดาความสมองเพชรของเป๊ปเนี่ย น่าจะช่วยได้พอสมควร
ครับ
กับการผสมผสานนักเตะบางคนบอกว่าเป๊ปอยู่กับทีมใหญ่ผมว่าการที่เราทำทีมใหญ่ทำทีมที่สูงขึ้นหนาวขึ้นเนี่ย การที่มีจิตวิทยาเอานักเตะ ที่เก่งครับ มาเชื่อฟังเราผมว่ายากก
ยากมาก
ว่าทำทีมเล็ก
เพราะว่าปีนี้มีปัญหาคือโอเล่
ใช่ครับ
ใช่เป็นตัวอย่าง
เนี่ย ผมว่าเป๊ปเนี่ยสามารถ ผนึกนักเตะ ให้
ครับ
ได้ครับผมครับ เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยเป๊ปจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการที่ทำให้คว้าแชมป์
ครับ
ครับผม
ก็ ความสอดคล้องระหว่าง บาซ่ากับ แมนซิตี้คืออะไรครับ
ตอนเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นบาซ่าก็มีนักเตะที่ครบครันพอสมควรแล้วก็ตอนนั้นคือบาซ่าสามารถทดแทนตัวสำรองกับตัวจริงได้ rotate ได้เหมือนกันผมคิดว่ามันจะมาในแนวคล้ายๆกัน
ครับ มาแนวคล้ายกันเลย
ครับผม
ครับข้อสรุปคือมาแนวคล้ายกัน
ใช่ครับ
ครับเพราะว่าในสมัยนั้นก็นักเตะ กรอบเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่เพราะว่าตอนนั้นคือทุกทีมก็สามารถดีเหมือนกันแต่ผมว่าผมมั่นใจว่าเป๊ปสามารถทำได้ครับ
ครับ ครับ ก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าช่วงปี 2008 เนี่ย มัน สภาพเศรษฐกิจอ่ะมันเหมือนกับตอนโควิดนะครับพอตอนนั้นเป็นสภาพที่เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาล้มนะครับเราก็คิดว่าในเครือยุโรปก็คงน่าจะมีปัญหาด้วย
ครับ ครับผมใช่
นะครับทำให้แบบว่าทีมหลายทีมที่เป็นทีมใหญ่อ่ะมันฟอร์มมันตก
ครับ
ซึ่ง มันเป็นภาพ cross กัน
ครับ
ระหว่าง 2008 กับปี 2020 เนี่ย
ครับ
นะครับ 21 เนี่ยก็คือว่าทีมใหญ่ก็ตกเหมือนกัน
ใช่ครับ
กำลังเงินมันเนาะ
ครับแต่ผมคิดว่าน่าตอนเนี้ย
เหมือนกัน
น่าจะเป็นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นสถานการณ์คล้ายๆกัน
ใช่
ครับที่จะสามารถให้เป๊ปอะ คว้า triple แชมป์ได้
ครับ
ครับผมอะไรก็เขาเรียกว่าเอื้อผลประโยชน์ให้กับแมนซิตี้พอสมควร
ได้ครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้มีคำถามไหมครับ
คำถามสุดท้ายนะครับตอนนี้สโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังคว้ากี่แชมป์
ครับ
ครับผม
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สุดท้ายกดกระดิ่งนะครับที่ติดตามข่าวสารทุกวันเลยนะครับมันจะมีการแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ